ว้ายหนาว มีหมอก แบบว่าเบาๆ หนาว ก็ อุปกรณ์นะคะ ต้องเอาไปคืนเจ้าหน้าที่นะคะ ผ้าห่มแล้วนี่โอ้โหอยู่ไกลสุดอยู่ตรงนู้น นู่น น้ำมูกน้ำตาไหลหมดเลยนะคะ แต่ว่าพออยู่ ก็ชินนะเมื่อคืนนอนสบาย หลับแบบหายไปเลยตื่นมาตีสี่ ขนาดตีสี่ 10 องศามั้ง ก็รู้สึกว่าสบายๆเดี๋ยวเราเอาผ้ากลับไปคืนกัน แล้วเราก็ไปกินข้าวแล้วเราก็เตรียมตัวกลับนะคะ ลงไปตอน หลัง8 โมงเช้า ดูสิ ถ้าอยู่ ผานกแอ่นนะ ก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้น แต่ไม่เป็นไร ปีหน้ามาใหม่ มีไฟข้างในด้วย ทันสมัยสวยมาก แล้วมีมะนาวอยู่ตรงนี้ <laughs> สวยนะ ชอบอ่ะ ดูเป็น 3D ตอนนี้ 12 องศา ก็เตะเตะไปก่อนไปหาอะไรดื่มดีกว่า เพราะว่า เรามีเวลานะ ไม่รู้จะรีบลงมาทำไม ลงไปก็เหมือนเดิม แล้วก็อยู่ที่ลานกลางเต็นท์อยู่แล้ว สี่ฐานนะคะ ไปหาอะไรกิน โอ้โห พระอาทิตย์ขึ้น รอแดดเลยเพราะว่า มันหนาวอยากโดนแดด ถ้าโดนแดดแล้วอากาศแบบนี้มันจะอุ่นๆนะภูกระดึงเขาต้องไปแล้วนะ เจอกันปีหน้านะคะ <laughs> ดูอาหารเพียบนะคะร้านค้าตรึม ไม่ต้องห่วงเลย มีตั้งแต่ตี 4นี่เขาก็เปิดแล้วนะ มีรอบไปถึงด้านนู้นเลย เราไปกิน กาแฟ ร้อนกันดีกว่า ปาท่องโก๋กันน่ากินมาก <laughs> กำลังจะทอดปาท่องโก๋เลย เตะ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 แต่ว่าเอาของมาเลยเพราะว่าขี้เกียจนะขี้เกียจเดินกลับไปเต็นท์อีกนะ แบกมันไปให้ชิน ดูบรรยากาศรอบๆ ว้าว สวย จำได้หรือเปล่าเด็กภูคาเฟ่นะคะ สวัสดีพี่จองคันแลนน้องแดน ถ้ากัดกันไปกี่ตัวจ้า ก็ <laughs> ชอบจริงๆสามหนุ่มนี่นะคะ พี่จูดี้นะคะ พี่จูดี้ต้องมาสักครั้งนะคะเนี่ย <laughs> ที่เด็กภูคาเฟ่นะคะ มีกาแฟสดด้วยแล้วนี่ดูของที่เขาขายนะน่ารักมากเลย นี่เพิ่มพลังด้วยกล้วยนะ เอาไปด้วยดีกว่า มาช้อปปิ้งมาช้อปปิ้งนะฮะ กล้วย อันนี้มีประโยชน์ต่อการเดินทางขึ้นเขานะคะหิว แล้วก็เข้าไปดูกัน เสื้อก็มีอาหารขนมขายไม่แพงนะคะ แล้วมะนาวซื้อ <laughs> ถุงเท้า60ถุงมือ นี่เข้าชุด โอ้โห ช่างเข้าชุดกับผ้า <laughs> ภูกระดึงเราจริงๆเลยซื้อมา50อันนี้ข้างล่างนะฮะ <laughs> ช้อปปิ้งบนภู มาแล้วนะคะคันแหลน บรรยากาศนะเดี๋ยวเรากินกาแฟกันก่อน เซลฟี่ กับสามหนุ่มนะคะ <laughs> น่ารัก รักนะจุ๊บจุ๊บ นะคะนี่ โอ้เขามีประกาศเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ ดีมากอะเพราะว่าเราเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะ
แวดล้อมอุทยานแห่งชาติภูกระดึง จึงใคร่ขอความร่วมมือมายังนักท่องเที่ยวทุกท่าน
นี้เราก็ จิบกาแฟ
ที่จะเดินทางไปเที่ยวชมทิวทัศน์ตามบริเวณน้ำตกหรือหน้าผาต่างๆ ขอได้โปรดเก็บกล่องใส่อาหาร ถุงพลาสติก ขวด หรือขยะต่างๆนำออกมาทิ้งถังขยะ
อร่อย
ที่ทางอุทยานแห่งชาติภูกระดึงได้จัดเตรียมไว้ตามจุดต่างๆด้วย
แล้วก็มี อยู่บนนี้กินแต่ขนมหวาน เดี๋ยวเราจะ เทชาร้อนนะคะ จะหกไหมคะ เฮ้ย
อุทยานแห่งชาติภูกระดึง เป็นพื้นที่ที่ราบสูง
ชื่อ
ซึ่งมีความแห้งกรอบของต้นไม้ใบหญ้า
เฮ้ยร้อน
ซึ่งง่ายต่อการเผาไหม้จากไฟที่เกิดขึ้นด้วยหลาย ๆ สาเหตุไม่ว่าจะเป็นการทิ้งก้นบุหรี่หรือก้านไม้ขีดไฟ
สภาพ
โปรดดับไฟให้แน่ใจเสียก่อนทุกครั้ง
อร่อย
อุทยานแห่งชาติภูกระดึง หวังว่าคงจะได้รับความร่วมมือจากนักท่องเที่ยวทุกท่านเป็นอย่างดี
เด็กภูคาเฟ่นะคะ ตามพี่คัลแลนมานะคะ พี่จองและน้องแดนนะคะ อย่าลืม
อุทยานแห่งชาติภูกระดึง
มากินกาแฟสดกัน
มีทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามในแต่ละปี
เช้าๆมีทุกอย่างเลยอาหารก็มีนะคะ
มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมเป็นจำนวนมาก
ตอนนี้ เราก็รอเวลา
โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลต่างๆ ที่มีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน
จะ9 โมงเช้าแล้วนะคะ <laughs> ก็ไปอยู่ที่ร้านเด็กภูคาเฟ่นะคะ ร้านที่ คัลแลนพี่จองน้องแดนนะคะ ก็ ไปกินกาแฟเราก็ตามไปเช็คอินนะ แล้วก็ได้รู้จักน้องสองท่านนะคะ น่ารักมาก คุยกันถูกคอเลย สนุกสนานคุยกันเป็นชั่วโมงเลยเพราะว่า เราไม่รีบกันนะคะ อุ้ยหนาวมากเลยอะตอนเนี้ย มือชาหมดเลย ก็เตรียมละ ทีนี้ของมันเยอะ ก็คงไม่ได้ถือ ขยะอาสาลงไปแน่ๆเลย เดี๋ยวมันรุ่มร่ามแล้วจะหกล้ม เก็บไว้ข้างหน้าเนาะ ตอนนี้เราเดินลงกันดีกว่า จากตรงนี้ไปก็ประมาณ 40 นาที1 ชั่วโมงอะ3 กิโลเมตรเนี่ย แล้วก็เดินลงอีก2 ชั่วโมงก็ถึงร้าน ซัมก่อสร้าง กินข้าวนะฮะ กินข้าวกลางวันตรงนั้นแล้วก็เดินลงกลับโอเคตามนี้เราก็จะเอาไปถือไปก็ได้ นะโอเคจัดการมันไม่ได้หนักนะ แล้วก็พลุงพลังนิดหน่อยมันก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตมะนาวอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นมะนาวจะเอาไปด้วยนะคะ เราเอาขยะเราใส่ไปได้ไหม <laughs> แขวนได้ค่ะ เราจะเป็น อาสาสมัครนำขยะลงไปนะคะ โกโก้ไปได้แล้ว มันไม่หนักหรอก มันแค่ลุงลังก้องแก๊งเฉยๆนี่เป็นเรื่องธรรมชาติเราอยู่ในป่า ใช่ไหม <laughs> เนี่ยแหละผลดีของการ นอนอยู่ที่ข้างล่างนะไม่ต้องรีบต้องร้อนเลยเพราะยังไงเรามีเวลาเพียบ เดี๋ยวเราไปกินมื้อกลางวัน อร่อยๆที่ร้าน ซัมก่อสร้าง ซัมก่อสร้าง ซัมก่อสร้างนั่นแหละ ตอนนี้มาถึงหลังแปแล้ว เป็นไงมั่งคะ หมดหรือยังเนี่ย โอ้ใบนี้นี่ เป็นสี เข้มแล้วจากที่มะนาวเห็นเป็นสีเขียว นี่ค่ะ แป๊บเดียวเอง2 วันเองแต่ก็ยังอยู่นะ ก็แวะมาหานะคะ ต้นเมเปิลนะคะจ้า ถ้ามาหลังแปรขึ้นมาอีกก็จะมาหาอีกนะคะ ยังมีให้เห็นอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ เดี๋ยวเรา ไปถ่ายภาพเช็คอินกับ ป้าย <laughs> ต้องถ่ายนะผ่านเมื่อไหร่ก็ต้องถ่ายแล้วก็เดินลง ไป สนุกสนาน10 โมงเราก็จะลงนะเดี๋ยวเราจะเก็บ อุปกรณ์ให้หมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันลุ่มล่ามนะตั้งใจลง เนื่องจากเรามี ถุงขยะอาสานะฮะมาที่เอาลงจากภูกระดึงลงไป แล้วเป้เราก็7 โลแล้วใช่ไหมแล้วช่วงบันไดเนี่ยเราควรจะต้องตั้งสติดีๆ โอเค ป้ายนะคะ <laughs> เราครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิตภูกระดึงนี่เราผ่านรอบที่5ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ถ้ายังไม่ไปไหนก็จะกลับมาอีก1 รอบนะคะก่อนที่จะกลับวันที่12ตอนนี้เราก็เดินลงกันได้เลยตั้งสติด้วยเพราะมีของเพิ่มนะคะเดี๋ยวหกล้มหกลุกก็จะเป็นปัญหาแก่ผู้อื่นอีก แล้วเจอกันมาแล้ว1 ชั่วโมงเองอะเก่งมากอะ เหลือ ปลอดภัยทุกอย่างร้านน้องไผ่ แล้วก็อเมริกาโน่เรานะคะเดี๋ยวมาเสิร์ฟเลยนะคะตรงนี้กินข้าวกินกาแฟก่อน แล้วก็ค่อยเดินลงที่ซัมก่อสร้าง เนี่ย เดี๋ยวนั่งสักชั่วโมงเลยขอเบรกชั่วโมงหนึ่ง แต่ไม่นานนะเดี๋ยวเหงาอีกเวลาลง กินข้าวกัน ราดหน้าไก่ก็ ลงมาถึงแล้วนะคะ สนุกมาก <laughs> ก็ถึง บ่ายโมงครึ่งนะคะวันนี้อย่าลีลาเพราะว่าของเราเองก็7 โลแล้วนะคะเดี๋ยวมันจะคนก็ไม่ค่อยมีด้วยนะคะ โอเควันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่9ใช่ไหม9มะนาวมา4 5 6 7 8 9วันนี้วันที่6โอเควันนี้เดี๋ยวมะนาวต้องไปซื้อ ต้องไปจ่ายเงินเพราะจะอยู่6 9 10 9 10 11 12ใช่ ต้องมาจ่ายอีก4วันวันละ30นะคะเพราะเป็น ถึงเวลาที่เราจะต้องจ่ายรอบแล้ว ครั้งที่แล้วมะนาวจ่ายไป5วัน30คูณ550วันนี้เราจะไปจ่าย4วันบวกประกัน10บาทนะคะเพราะว่าประกันมัน7วันเองแต่มะนาวอยู่มา9วันนะคะก็ซื้อไปเลย10บาท โอเคเดี๋ยวเราเอา ถุง อาสานะคะ นำขยะลงมาจากภูกระดึงไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ด้านล่างถุงขยะนี่อาสาสมัครพิทักษ์ภูกระดึง นะคะแล้วก็แบกกันมา สนุกมากเลยนะคะ เพราะว่าถุงเนี่ยไม่ว่าคุณจะ หิ้วมายังไงนะคะก็สบายแล้วก็ล้างสะอาดแล้วด้วย ตอนนี้เราก็ได้ใบประกาศด้วยเหรอคะ ว้าวได้ใบประกาศด้วยนะคะ กรุณาเขียนชื่อให้ชัดเจนนี่ใบประกาศเกียรติคุณอาสาสมัครพิทักษ์ภูกระดึงนะคะ มี3แบบ ของเราต้องแบบนี้
อันไหน
<laughs> เลือกไม่ถูกเลยค่ะ
อันนี้เนาะ อันนี้มันสว่างเนาะมันสว่างสวยดี
ใช่ของเราต้องแบบนี้นะคะพาลมสักนี่เลยที่เรานำขยะมาทิ้งจากยอดภูกระดึงเราจะได้ใบประกาศสวยๆแบบนี้มีชื่อด้วยมะนาวก้าวเดินเท่ๆเลยแหละเต็นท์เรายังอยู่ เสื้อผ้าปลิวไปมั่งหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย <laughs> เสื้อในกางเกงในยังอยู่ครบไหมเนี่ยฮะ แต่ว่ายังไม่ไปเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนนะเพราะว่า เราต้องค้าง เต็นท์เราต้องอยู่ตรงนี้อีก4คืนนะเฮ้ย3คืนสิเดี๋ยวเราไปฮัลโหล อุ้ย6 <laughs> หมดแรงเลยเป็นไงบ้างคะ เสื้อในเกงในยังอยู่ไหมคะ ก็ไปตั้งหลายวันนะ เป็นยังไงบ้างไม่รู้สภาพ อยู่ไหม โอ้ยยังอยู่สบายค่ะ ก็ใบไม้ร่วงเป็นธรรมดาเพราะว่า ช่วงนี้มัน <laughs> เรียบร้อยไปเปิดบ้านกลับมาแล้วนะจ๊ะ ปัญหาคือ มดขึ้นหรือเปล่ามดหรือปวกเนี่ยเข้าไปข้างในหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูสิตื่นเต้นก็เห็นแล้วว่ามันมีไม่รู้มดหรือปวกนะลองดูสิ เสื้อผ้าโอเคมีอะไรไหมในนี้ มีมดขึ้นไหม เป็นไงบ้างคะบ้านเราเป็นไงบ้างคะ โอ้ย อายุเคฮัลโหล เป็นไงบ้างมีมดมีปวกไหม โอเคอยู่หรือเปล่า โดยรวมไม่เห็นอะไรนะ เราเห็นอยู่ใต้พลาสติก ที่ เหมือนจะมีมดอยู่ ข้างในอ่ะข้างใน ไม่น่ามีอะไรดูดิ ไม่มีอะไรข้างในผ่าน ตื่นเต้นตื่นเต้น มีอะไรเปล่า ไม่มี มีไหม ไม่มี มีฝุ่นนิดหน่อย โดยรวมแล้วคือ ไม่มีเย้ นึกว่ามดจะเข้านะ โอเคมันมีอยู่แค่ข้างนอกเดี๋ยวเรา สลัด เดี๋ยวสลัดทีละอย่างก่อนดูดีโอเคมันอยู่ ใต้ เต็นท์เพราะว่ามันชื้นโอเค เราต้องเอาผ้านี้ไปตากก่อน มีปลวกเต็มเลยอ่ะ เดินกันเป็นพาเลทเลยก็ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ละ เดี๋ยวเราจะย้ายไปกางกัน ในอาคารย้ายบ้านด่วน ที่บ้านเขามีแมวแล้ว อ้อนเขาไม่ได้หรอก เขาทิ้งลูกมาหลายวันแล้วโอ้ยชนวิ่งชน สรุปเราต้องย้ายเต็นท์เข้ามาอยู่ บน ศาลา ที่มีแมวอ้อน ดูอ้อน